นะคะในเรื่องนี้นะคะ เรื่องกาพย์พระไชยสุริยาเนี่ยนะ มีเนื้อเรื่องลักษณะเหมือนนิทานเลย การเล่าเรื่องนะคะ จะเริ่มจากเขาสอนในเรื่องลักษณะของ แบบเรียนวิชาภาษาไทยด้วย คือเริ่มจากมาตราตัวสะกดแรกนะคะ อย่างมาตราแม่กอกา ไล่ตามมาตราไปจนถึงแม่เกยนะคะ เป็นแม่มาตราแม่สุดท้าย โดยแม่กอกาเนี่ย ส่วนแรกนะคะ จะแต่งด้วยกาบยานี 11 และก็กาบฉบัง 16 นั่นเองค่ะ ประกอบด้วยบทนำจากบทกวีนะคะ จากกวีนะคะ เรื่องนี้ค่ะ ผู้แต่งก็คือสุนทรภู่นะ บรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมือง เล่าลักษณะของนิทานนะคะ จนถึงตอนที่พระไชยสุริยาและพระนางสุมาลีต้องรอนแรมในป่านั่นเองค่ะนะ คือเกริ่นเรื่องเนี่ยนะคะ เขาก็จะใช้ การแต่งแบบกาบยานี 11 นะ เริ่มด้วยบทนำจากกวี การแสดงความเคารพนบน้อม ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ นะ ดังกาบยานี 11 ที่ว่า สัทธุสัจจะขอไหว้ พระศรีไตรสรณา พ่อแม่และครูบา เทวดาในราศี ข้าเจ้าเอากอขอ เข้ามาต่อกอกามี แก้ไขในเท่านี้ ดีมิดีอย่าตรีชานะคะ ดังคำประพันธ์นี้เนาะ ที่เขาจะเกริ่นด้วยการแสดงความเคารพ นบน้อมนะคะ นึกถึงบุญคุณครูบาอาจารย์นะคะ คุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ จากนั้นนะคะ เขาก็จะเล่าเรื่องถึงพระไชยสุริยา และก็พระนางสุมาลีค่ะ ซึ่งเขาปกครองเมืองสาวัตถี บ้านเมืองสงบสุขร่มเย็นนะ เหล่าข้าราช บริพารราชการต่างๆเนี่ยค่ะ ก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นอย่างดี มีการติดต่อค้าขายกับพ่อค้า แล้วก็ต่างแดนด้วยนะ ชาวเมืองก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ได้ผลผลิตดีและมีความสุขกันโดยทั่วหน้านั่นเองค่ะ นะ กลอนตัวนี้จะค่อนข้างยาวนะคะ นะ เดี๋ยว ครูนะคะนะ ก็จะ เล่าให้ฟังแล้วกันนะคะ ดังกลอนที่ว่าจะร่ำค่ำต่อไป พอล่อใจกุมารา ธรณีมีราชา เจ้าพาราสวัตถี ชื่อพระไชยสุริยา มีสุดามเหสี ชื่อว่าสุมาลี อยู่บุรีไม่มีภัย ข้าเฝ้าเหล่าเสนา มีกิริยาอัธยาศัย พ่อค้ามาแต่ไกล ได้อาศัยในพารา ไพร่ฟ้าประชาชี ชาวบุรีก็ปรีดา ทำไร่เขาไถนา ได้ข้าวปลาแลสาลีนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ อยู่มาหมู่ข้าเฝ้าก็หายาวนารี ที่หน้าตาดีๆ ทำมโหรีที่เคหา ค่ำเช้าเฝ้าสีซอ เข้าแต่หอล่อกามา หาได้ให้ภริยา โลโภพาให้บ้าใจ ไม่จำคำพระเจ้า เหไปเข้าภาษาใส ถือดีมีค่าไทย ช่อแต่ไพร่ ใส่คือคา คดีที่มีคู่ คือไก่หมูเจ้าสุภา ใครเอาข้าวปลามา ให้สุภาก็ว่าดี ที่แพ้แก่ชนะ ไม่ถือพระประเวณี ขี้ฉ้อก็ได้ดี ไล่ด่าตีมีอาญา ที่ซื่อถือพระเจ้า ว่าโง่เง่าเต่าปูปลา ผู้เฒ่าเหล่าเมธา ว่าใบ้บ้าสารยำ ภิกษุสมณะ เหล่าก็ละพระสัทธรรม คาถาว่าลำนำไปเร่รำทำเฉโก ไม่จำคำผู้ใหญ่ศีรษะไม่ใจโยโส ที่ดีมีอโขข้าขอโมทนาไป พาราสาวัตถีใครไม่มีปราณีใคร ดุดื้อถือแต่ใจที่ใครได้ใส่เอาพอ ผู้ที่มีฝีมือทำดุดื้อไม่ซื้อขอ ไล่คว้าผ้าที่คออะไรร่อก็เอาไป ข้าเฝ้าเหล่าเสนามิได้ว่าหมู่ข้าไถ ถือน้ำร่ำเข้าไปแต่น้ำใจไม่นำพา หาได้ใครอาหาเอาไพร่ฟ้าเศร้าเป่าอุรา ผู้ที่มีอาญาไล่ดีด่า ขอโทษค่ะ ไล่ตีด่าไม่ปราณี ผีป่ามากระทำมรณกรรมชาวบุรี น้ำป่าเข้าธานีก็ไม่มีที่อาศัย ข้าเฝ้าเหล่าเสนาหนีไปหาพาราไก ชีบ้าลาลี้ไปไม่มีใครในธานี ก็คือจากตรงเนี้ย ก็คือว่าอยู่มาวันหนึ่งนะ เหล่าเสนาข้าราชการนะคะ ก็เริ่มจัดงานแบบว่าลักษณะของการปาร์ตี้มโหรีในบ้านเมืองนะคะ มีการจัดหาหญิงสาวมาบำรุงบำเรอตนจนหมกมุ่นอยู่แต่ในกามอะค่ะ โลภมากและไม่ซื่อตรงต่อภรรยาของตัวเองด้วยนะ รับสินบนนะคะ ติดบน รับสินบนคดีต่างๆค่ะ ความต่างๆ ผู้คนก็เริ่ม ยกเลิก ผู้คนนะคะ เลิกนับถือพระเจ้าแล้วนะคะ พระภิกษุก็หันไปใช้มนต์ดำและไสยเวท ผู้น้อยลบหลู่แล้วคะเนี่ย ผู้น้อยจะลบหลู่หรือไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่ เมืองสาวัตถีจึงเริ่มมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ จึงเกิดการฉกชิงวิ่งราวนะคะ ข้าราชการถือน้ำพิพัฒน์สัตยาแต่ว่าจิตใจกลับไม่ซื่อตรง ประชาชนไร้ที่พึ่งพาและตอนนี้นะคะ เมื่อศีลธรรมของผู้คนในเมืองมันเสื่อมลง ผีป่าก็บันดาลให้เกิดอาเพศ ทำให้น้ำท่วมเมืองครั้งใหญ่เลย ประชาชนล้มตายไม่มีที่อยู่อาศัย และต้องลี้ภัยออกมาจากเมือง ต่อมานะคะ กาพย์ฉบัง 16 ค่ะ นะ พระไชยสุริยาภูมิ พาพระมเหสีมาที่ในลำสำเภา เข้าป่าหาไปไม่เบา นารีที่เยาว์ก็เอาไปไว้ในเพตา เฒ่าแก่ชาวแม่เสมา เส นีเสนาก็มาให้ลำสำเภา ตีม้าล่อซ่อ ตีม้าล่อช่อใบใส่เสา วายุพายุเพลา สำเภาก็ใช้ใบไป เพตามาในน้ำไหล ข้ามเช้าเป่าใจ ที่ในมหาวารี คือทั้งหมดเนี้ยจะเป็นลักษณะของกร เป็นลักษณะของ ร้อยกรองนะคะ กาพย์ฉบัง 16 นะคะ ค่อนข้างยาวเลยนะ น้องๆก็อาจจะอ่านในหนังสือก็ได้นะคะ บางทีครูอ่านให้ฟังอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายหรือเปล่านะ นะคะ เอาต่อไหม หรือว่าจะให้ครูแปลดีนะ นะคะ เอาเป็นว่า ครูแปลเลยได้ไหมนะ แปลแบบว่าถอดคำประพันธ์เลยดีกว่าเนาะนะคะก็คือว่าต่อจากเหตุการณ์นั้นน่ะ นะก็ ตอนนี้คือบ้านเมืองมันเกิดความวุ่นวายใช่ไหมเนื่องจาก เหล่าเสนาข้าราชการต่างๆเนี่ยค่ะเขาก็มีความประพฤติไม่ดีเนาะนะคะก็ถวายน้ำพิพัฒน์สัตยานะคะแต่จิตใจคิด คดโกง นะประมาณนี้ทำให้บ้านเมืองอะค่ะนะคะเกิดการภัย เขาเรียกว่า อาเพศนะคะน้ำท่วมอะไรเงี้ยค่ะนะทำให้พระชัยสุริยาเนี่ยนะคะจึงพันพระมเหสีของเขาก็คือพระนางสุมาลีเนี่ยแหละนะขึ้นเรือสำเภานะคะขนเสบียงผู้คนและข้ารับใช้เพื่อลี้ภัยอะค่ะ ออกจากเมืองสาวัตถีนั่นเองคือเรือแล่นเนี่ยไปในทะเลกว้างมากเลยวันแล้ววันเล่าก็แบบอยู่บนทะเลนานมากอะค่ะไม่เห็นพื้นดินเลยอะเมื่อถามเหล่าเสนาว่าก็จะมีเสนาที่มาด้วยนะถึงความกว้างของทะเลว่าเอ๊ะเมื่อไหร่นะจะถึงพื้นดินสักทีได้จอดเรืออะไรประมาณนี้ค่ะก็ไม่มีใครตอบได้ผู้ที่รู้ว่าทะเลมันกว้างใหญ่เพียงใดก็มีแต่พญาสัมภา ทีซึ่งเป็นพญานกขนาดใหญ่เท่านั้นนะจ๊ะ แม้กระทั่งนกและปลาที่อยู่ในทะเลนั้นน่ะก็ยังเด็กมากไม่รู้เช่นกันว่าทะเลมันมีความกว้าง เพียงไหนอ่ะเรือแล่นไปในทะเลเรื่อยๆทั้งสองพระองค์ก็ถอนหายใจไปด้วย รู้สึกว่าว้าเหวเป็นอย่างมากเลยนะคะเมื่อตอนนี้นะเรือสำเภาเนี่ยนะคะที่ พระชัยสุริยากับ นาง นะคะสุมาลีเนี่ยนะคะที่เป็นภรรยาของเขาลอยอยู่กลางทะเลนะจากนั้นมันมีเหตุการณ์ที่แบบว่า ไม่คาดคิดเกิดขึ้นน่ะคือเจ้าเรือสำเภาเนี่ยแล่นไปจนเจอพายุใหญ่ พัดจนเรือเนี่ยค่ะนะที่ทั้งสองพระองค์อยู่นะแตกกระจายเลยคราวนี้ นะยังไม่พอนะผีน้ำก็เข้ามาซ้ำเติมทำให้เรือล่มแล้วก็อับปางนั่นเองค่ะ นะพระชัยสุริยาก็คว้ามือนะคะพระนางสุมาลีเนี่ยแล้วก็ใช้ผ้าสบายเนี่ยนะคะมาห่อๆทั้งคู่แบบเหมือนพันทั้งคู่อะให้มันตัวติดกันอะไรประมาณนั้นนะคะเพื่อไม่ให้พัดผ้าออกจากกันส่วนคนอื่นๆนะ ก็จมน้ำไม่พอนะคะถูกจระเข้หรือตัวเหราคาบไปกิน นะก็เหมือนแบบว่า ตัวเหราเป็นลักษณะของตัวแบบเป็นสัตว์ที่เป็นครึ่งมังกรครึ่งอะไรแบบนี้ค่ะนะ ใน คาบไปกินนะ แล้วก็ ในเวลาพบค่ำนะคะในเวลาค่ำเนี่ยนะคะพระชัยสุริยาเนี่ยนะกับพระนางสุมาลีก็ถึงกับ คือลักษณะคือเหมือนลอยไปหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะไปจนถึงผืนแผ่นดินพบกับต้นไทรต้นหนึ่งแล้วก็ได้อาศัย ได้เป็นที่พักพิงหรือที่หลับที่นอน นะคะหลังจากแบบว่า อยู่ในทะเลมาเนี่ยนะคะก็ จากนั้นนะ เขาก็จะ สุนทรภู่ค่ะเขาได้แต่งมานอกจากเป็นเรื่องเล่านิทานแล้วเนี่ยเขาก็ยังสอนเป็นมาตราตัวสะกดใช่ไหมที่ขึ้นต้นเป็นแม่กอกานะคะนะประมาณนั้นต่อมาก็จะมีลักษณะนะคะ ก็จะ มีสอนนะ นอกจากจะเป็นแม่กอกายังมีแม่กลมาผสมด้วยให้เด็กๆได้แบบว่าทบทวนบทเรียนน่ะคือประมาณว่าเขาเนี่ยนะสอนแม่กอกาไปแล้วใช่ไหมแล้วจากนั้นก็เป็นแม่กลแล้วเขาจะขึ้นบทเป็นมาตราตัวสะกดอื่นๆน่ะก็จะมีอันเก่าอะมาให้เด็กๆได้ทบทวนด้วยอะค่ะนะคะแล้วก็ เหตุการณ์เนี่ยตอนนี้ครูเล่าถึงว่าพระชัยสุริยาเนี่ยนะ และพระนางสุมาลีเนี่ยต้องอาศัยและนอนอยู่ในป่าอยู่ใต้ต้นไทรใช่ไหมพระนางสุมาลีก็ถวายงานปรนิบัติดูแลให้พระชัยสุริยาเนี่ยได้รับความสะดวกสบายทั้งสองพระองค์เนี่ยค่ะใช้ขอนไม้นอนแทนหมอนเมื่ออยู่ในป่าที่เต็มไปด้วยอันตรายพระชัยสุริยาจึงสอนพระนางสุมาลีสวดมนต์เพื่อป้องกันภัยจากนั้นจึงบรรยายทิวทัศน์และความสวยงามของป่าในค่ำคืนนี้ จนกระทั่งรุ่งเช้าพระชัยสุริยา และ พระนางสุมาลีเนี่ยจึงเริ่มออกเดินทางต่อไปเข้าไปในป่านั่นเองค่ะต่อไปจะเป็นลักษณะของกาบฉบัง16แล้ว นะก็จะเล่าบรรยายต่างๆในป่าว่ามีพันไม้อะไรบ้างแล้วก็มีสัตว์อะไรบ้างนะคะในบทที่ขึ้นว่าขึ้นจงขอโทษค่ะขึ้นกงจงจำสำคัญทั้งกลปนกันรำพันมิ่งไม้ในดง กรายกลางยางยูงสูงระหงนะคะตะลิงปิงปริงประยงคันทรงสงกลิ่นฝิ่นฟางแบบเนี้ยมันก็จะมีทั้งต้นไม้มีทั้งสัตว์ด้วยนั่นเองค่ะนะและแล้วยังไม่พอนะคะเขาก็จะแต่ง ในบทเนี้ยมันจะมีมาตราตัวสะกดแม่กงเพิ่มขึ้นมาแหละ แล้วก็ทบทวนแม่กลไปอีกนะ แล้วก็จะถึงบรรยายเรื่องของธรรมชาติใช่ไหมที่ครูพูดถึงนะ รวมถึงพรรณนาและสัตว์ป่าต่างๆนั่นเอง คือในบทเนี้ยนะคะ ต้นไม้นะ มีต้นอะไรบ้าง เด็กๆฟังให้ดีนะ มีต้นไกร ต้นกลาง ต้นยางยุง ต้น ตะลิงปิง ต้นมะปริง ต้นประยง ต้นคันทรง ฝิ่น ต้นฝาง ต้นมะม่วง ต้นพวง ต้นพลอง และ ต้นช้องนางนั่นเองค่ะ นะ ส่วนนะคะ สัตว์นะ ที่กล่าวถึงในบทประพันธ์นะคะ เช่น กวาง หงส์ ไก่ป่า นกยุงทอง นกกระลิง นกกระลาง นกนางนวล ไก่ฟ้าพญาลอ นกนางแอ่น นกเอี้ยง นกอีโก้ง นกขอนทอง อีเก้ง ละมั่ง และก็ช้างอ่ะนะคะ คือทั้งหมดเนี่ยนะคะ สัตว์พวกนี้มันเดินเล่น แล้วก็ส่งเสียงร้องกันอยู่ในป่า นั่นเองนะ อย่างบทประพันธ์ที่ว่าแบบนะ ยุงทองร้องกระโต้งหงดัง เพียงค้องกองระฆัง แตรสังกะสดานขันเสียง กะลิงกะรางนางนวลนอนเรียง พญารอคอเคียง แอ่นเอี้ยงอีโก้งโทงเทง ประมาณนี้นะคะ เป็นลักษณะของ บรรยายเกี่ยวกับ สัตว์ป่าเนี่ยเดินเล่นไม่พอส่งเสียงร้องนะคะกันอยู่ในป่าจนทั้งสองคนนะคะได้ยินนะ ต่อไปค่ะจากบทนะตรงเนี้ยตามไปด้วย กาบยานี11นะคะ กาบยานี11นะ แล้วก็เริ่มมีมาตราสะกดเพิ่มขึ้นมาคือเป็นแม่กกแล้ว ตอนนี้เขาจะเล่าถึงความลำบากของพระชยสุริยานั่นเองค่ะ กับพระนางสุมาลีเนี่ยว่าทั้งคู่เนี่ยนะต้องรอนแรมอยู่ในป่านะคะ เขากินเผือกมันเผากินผลไม้ป่าเนี่ยเป็นอาหารนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศที่น่าวังเวงของป่ายามเย็นที่เต็มไปด้วยฝูงลิงค่างและสุนัขจิ้งจอกนั่นเองค่ะนะ ดังกาบยานี11นะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างให้ฟังนะ เช่น ขึ้นกกตกทุกยากแสนลำบากจากเวียงชัย มันเผือกเลือกเผาไฟกินผลไม้ได้เป็นแรง นะ ตรงนี้ก็ลักษณะของที่เขาเนี่ยนะคะ ต้องรอนแรมในป่า กินเผือกกินมันเผากินผลไม้ แล้วก็บรรยากาศที่ความวังเวงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบว่าร้อนๆอ่อนอัสดง พระสุริยงเย็นยอแสง ช่วงด่างน้ำครั่งแรง แฝงเมฆเขาเงาเมรุธรแบบเนี้ยเป็นต้น จากนั้นนะคะ ทั้งสองนอนเคียงอยู่กันบนเนินเขา นะพระชัยสุริยาก็รู้สึกสงสาร นะคะพระนางสุมาลีเป็นอย่างมากที่ต้องมาตกระกำลำบากด้วยพร้อมปลอบใจภรรยาของเขานะคะพระมเหสีนะและสัญญาว่าจะดูแลพระนางเป็นอย่างดีนะคะ ตามบทกลอนกาพย์ยานี11นะคะที่ว่า อยาก ยากนะคะยากเย็นเห็นหน้าเจ้าสร่างโศกเศร้าเจ้าเพื่ออยู่วังรังจันทามาหม่นหมองละอองนวลเพื่อนทุกข์สุขโศกเศร้าจะรักเจ้าเฝ้าสงวนมิ่งขวัญอย่ารันจวนนวลพักน้องจะหมองสีจริงๆอ่ะมันกรจะค่อนข้างมีหลายบทเลยใช่ไหมครูก็ยกตัวอย่าง นะคะให้น้องๆฟังละกันนะ อ่ะต่อมาค่ะต่อมานะคะต่อมาจากที่ทั้งคู่เนี่ยนะคะเขาก็ แบบว่า ด้วยที่พระชัยสุริยาเนี่ยมีการสงสารพระมเหสีใช่ไหมที่มันต้องมาตกระกำลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะคะบทต่อไปเขาจะพูดถึงในมาตราตัวสะกดกันนะแม่กดและแม่กลแม่กงเนี่ยมาทบทวนอีกแล้วนะจากนั้นยังไม่พอค่ะบทนี้เป็นบทที่เขาเรียกว่าเป็นบทที่น่าอัศจรรย์ก็ได้อะเป็นลักษณะของการแสดงฉากร่วมรักระหว่างพระชัยสุริยาและก็พระนางสุมาลีโดยกวีค่ะเขาจะไม่บรรยายโดยตรงนะคะแต่ใช้การพรรณนาธรรมชาติรอบๆที่อุตลุดวุ่นวายและแตกต่างไปจากแบบเดิมนะคะแบบเดิมแทนนะคะ อ่ะ นะคะเช่นอะไรนะคะเช่นอะไรนะคะเช่น เช่นนะคะเช่น โอเคเหมือนแบบว่า ลักษณะแบบ พิณพาทย์ระนาดฆ้องตะโพนก้องร้องเป็นเพลงระฆังดังวังเวงงง งง่างเงงเก้งกังดังเงี้ย ประมาณเนี้ยค่ะนะลักษณะแบบพระสงฆ์ลงจากกุฏิวิ่งอุตลุดฉุดมือเณรหลวงชีหนีหลวงเทน ลงคนเล่นเพ่นผ่านโผนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นลักษณะของ ลักษณะของการพรรณนาเนาะนะคะภาพธรรมชาติรอบๆที่อุตลุดวุ่นวายอะค่ะนะคะอีกอันหนึ่งอย่างเช่นพวกผีที่ปั้นลูกติดจมูกลูกตาพลัน คลิก ขิระริกกันปั้นไม่ทันมันเดือดใจอะไรอย่างเงี้ยสององค์ทรงสังวาสโลกธาตุหวาดหวั่นไหวตื่นนอนอ่อนอกใจเดินไม่ได้ให้อายดูแบบนี้เป็นต้นค่ะนะจากนั้นนะคะ มันก็จะถึงตอนที่แบบว่า ทั้งคู่เนี่ยนะ คืออาศัยอยู่ในป่าใช่ไหม ก็จะมีพระฤาษีค่ะนะพระฤาษีหรือพระดาบสนี่แหละนะคะที่เขาบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าเนี่ย นะคะเขาก็จะแบบว่าพบเจอกันนะคะจากบทกลอนนี้ก็จะมี แม่กบเพิ่มขึ้นมาละนะแม่กบเพิ่มขึ้นมาละแล้วก็กล่าวถึงพระฤาษีบูชาไฟที่อาศัยในป่าจ้ะเขาอะมีการบำเพ็ญเพียรยาวนานมากเลยเป็นผู้รู้แจ้งอะไรเงี้ยนะเห็นความเป็นไปในโลกและในจักรวาลแบบเนี้ยเมื่อเกิดแบบว่าแผ่นดินไหวเกิดอาเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะเมืองสาวัตถีอะพระฤาษีก็รู้ว่าเหตุนั้นนะคะเกิดจากอะไร จริงๆแล้วเขาก็บอกว่ามันเกิดจากกาลกินี4ประการนะก็คือว่าการเห็นผิดเป็นชอบคนชั่วทำร้ายคนดีลูกศิษย์คิดล้มล้างครูค่ะเป็นแบบว่าไม่รู้บุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะการเบียดเบียนฆ่าฟันกันเองเพื่อ ผลประโยชน์ส่วนตนโลภมากและมีจิตริษยาไม่เกรงกลัวต่อบาปแบบนี้เป็นต้นนั่นเองค่ะนะดังกรที่ว่า ดังกรที่ว่านะจ๊ะ ประกอบชอบเป็นผิดกับจริตผิดโบราณสามัญอันธพาลผลาญคนซื่อถือสัตธรรมนะ ลูกศิษย์คิดล้างครูลูกไม่รู้คุณพ่อมันส่อเสียดเบียดเบียนกันลอบฆ่าฟันคือตัณหาโลภลาภบาปบ่อคิดโจทย์จับผิดริษยาอุระพระสุธาป่วนเป็นบ้าฟ้าบดบังแบบนี้เป็นต้นนะจ๊ะต่อไปค่ะก็จะเป็นลักษณะของ กาบฉบัง16ต่อมานะคะเขาก็จะบรรยายในลักษณะของแม่กรมตอนนี้พูดถึงว่าเราได้เกริ่นเกี่ยวกับว่าพระฤาษีรูปนี้แล้วว่าเป็นผู้รู้แจ้งเห็นในอนาคตจักรวาลทั้งหมดเลยอะค่ะนะคะจากตรงนี้มันจะ กรบทนี้เขาจะพูดถึงในแม่กรมแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับว่า พระฤาษีเนี่ยสงสารพระชัยสุริยาและก็พระนางสุมาลีมากเลยที่หลงกลเหล่าเสนาที่ประพฤติมิชอบจนบ้านเมืองล่มจมอะค่ะ พระฤาษีจึงเสด็จมาโปรดทั้งสองพระองค์อะให้มีความเมตตากรุณานะและหมั่นทำความดีให้มากๆเพื่อภายภาคหน้าจะได้ไปสวรรค์ พระชัยสุริยาและก็พระนางสุมาลีได้ฟังเช่นนั้นรู้สึกเลื่อมใสทันทีเลยจึงออกบวชบำเพ็ญธรรมและได้ไปเสวยสุขบนสวรรค์ในท้ายที่สุดนั่นเองจ้านะคะดังก่อนที่ว่า นะดังก่อนที่ว่า สององค์ทรงหนังพยัคฆา จัดจีบกีบชฎารักษาศีล ถือฤาษี เช้าค่ำทำกิจพิธีกองกูลอัคคีเป็นที่บูชาถาวรนะคะแล้วก็เขาบอกว่า สำเร็จเสร็จได้ไปสวรรค์เสวยสุขทุกวันนานนับกับกัน พุทธทันดรแบบนี้ค่ะนะคะจากนั้นคือทั้งคู่เนี่ยนะคะเขาก็เชื่อฟังนะเมตตามีเมตตามีกรุณาทำความดีแล้วก็ได้ขึ้นสวรรค์ในท้ายที่สุดนั่นเองค่ะต่อมาค่ะตรงเนี้ยนะคะเป็นกาพย์ฉบัง16ที่ เป็นบทส่งท้ายนะที่ นักกวีหรือผู้แต่งหรือสุนทรภู่เนี่ยแหละค่ะเขาได้เล่าถึงจุดประสงค์ในการแต่งในครั้งนี้เลยว่าตั้งใจให้เป็นตำราอ่านเขียนสำหรับเด็กพร้อมสั่งสอนให้ตั้งใจศึกษารู้จักเกรงกลัวครูอาจารย์แนะนำเรื่องบุญบาปด้วยนะและหากผู้ใดเห็นว่ากาพย์เรื่องพระไชยสุริยานี้มีประโยชน์ ก็ขอให้แบ่งบุญให้คนแต่งด้วยนะคะประมาณนั้นนะคะก่อนก็จะขึ้นว่า ภูมิราการุณสุนทรไว้สั่งสอนเด็กอ่อนอันเยาว์เล่าเรียนกขกกาว่าเวียนหนูน้อยคอยเพียรอ่านเขียนผสมกลมเกยแบบเนี้ยนะแล้วเขาก็จะขึ้นมาว่าเนี่ยค่ะเดชะพระมหาการุณใครเห็นเป็นคุณแบ่งบุญให้เราเจ้าเอ๋ยด้วยนั่นเองนะ โอเคค่ะ ทั้งหมดเนี่ยนะก็จะเป็นในเรื่องของกาพย์พระ